สวัสดีค่ะ วันนี้โมจะ มาดูขนมที่ใครๆก็รู้จักนะคะ มันเรียกว่าจาจาโฮมนะคะ ก็จะให้ไปดูกันเลยดู ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูที่ขนมกันเลยค่ะ เราก็ จะมาตัดซองขนมออกนะคะ ก็วิธีตัดนะคะ ก็เอากรรไกรมาตัดตรงก็ได้ค่ะ ตัด ตัดตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่ตัดตรงนี้ก็ได้ ตัดตรงก็ได้ แต่ เราจะตัดตรง นี่ นี่นะคะ ก็ได้ตัดออกมาแล้วค่ะ ก็ ดูกันเลยข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในก็จะมีเป็นแบบ พวก โอเค ไปดูข้างในนะ แล้วก็มาดูกันเลยนะคะ นี่ มันจะติดมาให้อย่างนี้เลย แต่มันไม่ได้ติดเทปนะคะ เป็นไงล่ะข้างใน มันจะเป็นแบบ มีตัวเจาะด้วยนะเนี่ย มีตัวเจาะ นี่เจาะได้ ไม่เจาะ ก็วางไว้ก่อนนะคะ ก็อันนี้มันพับอยู่ มันจะยาวเป็นแผนที่เลยรู้ไหมอ่ะ เนี่ย เนี่ย เออ อ๋อ มันมี อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ โอเคนะคะ ก็เนี่ยดูนะคะ มันยาวเหยียดเลยค่ะ ก็ เอ๊ะ อันนี้มันก็เป็นแบบ พวกอย่างเงี้ย เขาบอกว่า รับไปเลยแผนที่จาจาชุดใหญ่นะคะ เขาบอกว่า ให้เขียน ชื่อกรอกชื่อที่อยู่แล้วส่งกลับมา แล้วก็เลือกแบบที่ต้องการมันมีให้ติ๊กด้วยเห็นไหม จะจะอะไรไม่เยอะแยะ อันนี้มันคือ Primary School โรงเรียนเหรอ โรงเรียน อืม โอเคนะคะ เราเจอคนนี้บ่อยมากเลย ผู้หญิง ผู้หญิงคนนี้เราเจอบ่อยมากเลยเนี่ย โอเค ไปดูวิธีทำกันเลย มันมีเลขอะไรไม่รู้มาเยอะแยะมาเยอะแยะเลย อันนี้นะคะ ก็จะเป็นขนมที่เขาให้มารสบาร์บีคิวนะคะ เราก็แกะตัวนี้ พวกเนี้ย ออกมาแล้วก็มาต่อกับอันนี้นะคะ ไปดูตามเลขที่มันเลย เนี่ยเลขที่หนึ่งก็ต่อต่อกับเลขที่หนึ่ง เราก็เอามาต่อได้ประมาณนี้นะคะ เราต่อกันเลย เดี๋ยวถ้า เราดูแบบดูตามตัวเลขแล้วก็มาต่อต่อนะคะ ถ้าเราต่อเสร็จมาดูเลย นะคะ เราก็ไปต่อมานะคะ ใช้เวลา เกือบชั่วโมงได้ เออ อันเนี้ยมันติดไม่ได้อะ ถึงมันติดได้ก็เถอะมันเป็นข้อต่อมานะ แต่ว่ามันนิ่มหมดแล้ว มันเปื่อย เมื่อย ปวดคอ โอเคนะคะ ก็ เนี่ยเนี่ยมันหลุดเห็นไหม หลุดแล้วหลุดแล้ว ก็ วันนี้ก็เท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ